ออกมา
หันหลังกันไปหันหลังกันไป
หันหลังกลับไป
หันหลังกันไป
มือสั่นให้ถอย
มือสั่นได้ถอย
มือสั่นให้ถอยถอยมา
ถอยหลังมาถอยหลังมา
ตามเสียงตามเสียง
ถอยหลังมาไม่ต้องมองถอยหลังมาคุกเข่าลง
หันหน้า
คุกเข่าลง
มาทางนี้
คุกเข่าลงคุกเข่าลง
คุกเข่าลง
เอาลง
คุกเข่าลง
คอยอย่าเข้ามาเกี่ยว
คุกเข่าลง
ไม่เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราไม่นี่เราไม่นี่เรา
คุกเข่าลงคุกเข่ากับพื้น
คุกเข่าลง
ผมยอมแล้วครับ
ระวังระวัง
เราคือกำนันตุ้มใช่ไหม
ครับผม
ลุก
วางไว้วางไว้
ไปเอาหมายมาแจ้งนี่
ยอมแล้วครับ
เราหนีหมายนะ
ครับผม
รับนะ
ครับผม
ดีมาก
โทรศัพท์เครื่อง
เดี๋ยวคอยเข้านำค้นตรวจห้อง
คอยเราคอยก่อนเราคอยส่งในก่อน
นี่นะครับเห็นแสงไฟสว่างชัดเจนเนาะ
ครับผม
ตามหมายศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
เราเป็นบุคคลตามหมายจับ
คนเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับนายธีรพงศ์หรือตุ้มเพชรตีบ
ครับผม
ชื่อของคุณใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็น ได้กระทำความผิดฐานปล้นทรัพย์ความผิดต่อชีวิตซ่องโจร ความผิดต่อพระราชบัญญัติอาวุธปืนและหุโทษ
อย่าเข้านะ
คุณเคยถูกจับตามหมายจับนี่มาก่อนไหมครับ
ครับผม
จะหนีชั้นศาลใช่ไหม
ครับผม
ดีลูกผู้ชายอย่างนี้
จบ
เอาหนู
ขอค้นห้อง
หนูเดี๋ยวมาเขายอมแล้วเดี๋ยวหนูให้ความร่วมมือทำการตรวจค้นหน่อยนะ ให้ไหมบอกกำนันตุ้มบอกแฟนนี่ ให้ความร่วมมือตรวจค้นห้องเฉย
มือ
ตรวจแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวก็ไป
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ก็ไม่กูหรอก
ท้ายสุด จับคัดเอาขึ้น
นี่แล้วก็ไปเอา
กำนันตุ้ม
ครับผม
มีปืนไหม
มีครับ
ปืนถูกกฎหมายไหม
ถูกไหมครับ
ชื่อเราแบบ
ชื่อเราครับ
อยู่ตรงไหน
น้องไปอยู่ตัวไหนพี่เขาไป
ไม่ต้อง อยู่ตรงไหน
นี่น้องมานี่มานี่
อยู่ที่
มา
อยู่ไหน
ที่บนหัวนอนครับ
ฮะ
บน
หัวนอน
เราจะรอดแล้ว
ครับ
ค้นตัวให้ละเอียดก่อน
เราก็มีหน้าที่ว่าให้ตำรวจเข้าไปตรวจยึดปืนของกำนันตุ้มที่เดียว
เดี๋ยวให้ผู้หญิงนำการ
นะอยู่กับหัวหน้าบรรลุที่นี่
ครับ
ไปพาค้น
เดี๋ยวผู้หญิงแล้วก็กำนันตุ้มนำการตรวจค้น
ครับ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  น้าค้นตัวก่อนอีกรอบนึง
ครับ นี่ เข้าแดงนะ
ข้าพเจ้าชื่อเกิดคุณ พักอยู่ห้องนี้ขอยินยอมให้เจ้าตำรวจเข้าไปตรวจค้นเอาปืนของกำนันตุ้มที่ซุกซ่อนอยู่ภายในห้องเช็ค ข้าพเจ้าชื่อสกุล
จะนั่งแข็งล่างไหม
ชื่อสกุล อายุที่อยู่
เดี๋ยวคอยนำการตรวจค้น
โอเคไหม
เคลียร์
โอเคคอย